มาค่ะทานข้าวกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นไก่ จาก หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ที่เราค้างเอาไว้ ของคลิปที่แล้วนะคะ โดยการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วันนี้พี่แมวก็เนี่ยน่องไก่ ที่พี่แมวหมักแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เหลืออยู่สามน่องเนาะคลิปที่แล้วทำแต่เอ่อ อะไรอะทำแต่สะโพกไก่ไปอ้าวเรามาดูส่วนผสมนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะนะคะ แป้งข้าวโพดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย แล้วก็อันนี้พี่แมวใช้แป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นี่พี่แมวใช้โกกิอ่ะเรามาใส่ส่วนผสมกันก่อนนะคะ นี่ แป้งทอดกรอบแล้วก็แป้งข้าวโพดใส่ลงไปเลย นะคะ แล้วก็นี่ค่ะผงปรุงรสนะคะพี่แมวใช้รสเห็ดหอมใครจะใช้รสไก่ก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ผง ผงปรุงรสนะคะปาปริก้าค่ะ แมวใส่ไปเลยหนึ่งช้อนชานะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ จากนั้นมาคนให้เข้ากันค่ะนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลย ดูซิสูตรนี้เราใช้แป้งทอดกรอบ จะโอเคไหมนะ อ่ะ มา ได้แล้วนะคะส่วนแป้งอ่ะเรามาดูส่วนผสมของ อ่าน้ำกันบ้างพี่แมวจะใช้นมนะนมสดรสจืดนะคะหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์สองหนึ่งฟอง ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ ตีให้เข้ากัน เพื่อที่จะเอาไว้ชุบแป้งค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่เฮิร์บเข้าไปนะคะ มาค่ะ ออริกาโน่เหมือนเดิมนะคะ โหออริกาโน่นี่กลิ่นนะคะ กลิ่นใช้ได้เลยค่ะหอมมาก อ่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา หรือใครชอบกลิ่นแรงๆก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนชา แต่เขาหอมมากเลยค่ะ เข้ากับไก่มาก พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ จะใช้พริกไทยป่นก็ได้นะ นิดนึงนะคะ ถ้าเด็กทานก็ใส่นิดเดียวพอ แต่ถ้าผู้ใหญ่ทานก็ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าชอบรสจัดจ้าน หนึ่งช้อนชา หรือว่าครึ่งช้อนชาก็ได้นะ อ่ะ คนให้เข้ากัน โอเค เสร็จแล้วสำหรับน้ำที่เราจะไว้ชุบไก่ ไป เราไปลงมือทำกันค่ะ มาค่ะ ท่านผู้ชมเตรียมถุงพลาสติกหรือถุงร้อนนะคะ ใส่แป้งลงไปในนี้เลยนะคะ ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ อ่า ไก่ค่ะ เทออกมา อ้าว พี่แมวเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่นี่น่องนะคะ ที่เหลือจากคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้ว ใส่ไปลงในแป้งเลยค่ะ ทีละชิ้นนะ แล้วก็เขย่า เนี่ยทำให้เขาพองๆอย่างนี้นะ เขย่าเลยค่ะ ให้เขาทั่วนะคะ โอเค เสร็จ เอาออกมาเลยจ้า อืม นี่ นี่นะคะ แมววางไว้นี่ก่อนนะ อ่า แล้วก็ชิ้นต่อไป บางคนถามทำไมพี่แมวไม่เอาไก่ชุบในนี้ก่อน เพราะพี่แมวหมักไว้แล้ว แล้วก็เขาอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเขายังมีความชื้นอยู่ แมวใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ทำให้เขาเป็นโป่งๆ พับไปอย่างนี้ กำไว้ นี่ค่ะ ให้ทั่ว อ่า ค่อยๆเอาออกค่ะ ง่ายๆสไตล์ที่บ้านกับพี่แมวนะคะ อ่า เอาออกมาเลย โอ้โห น่องนี้ใหญ่มาก อ่ะ ใส่ไปให้หมด อุ๊ย โทษนะคะ เสียงดังไปหน่อย อ่า เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ แป้งยังอยู่นะคะ เนี่ย แป้งยังไม่หมด เพราะเขามีแค่สามน่อง แต่ก็น่องใหญ่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ เอาออกมาเลย โอเค แป้งยังเหลืออยู่หน่อยนึงนะ เดี๋ยวพี่แมวจะใส่เติมไปอีกหน่อยนึง เพราะคราวนี้เราชุบตัวนี้นมกับไข่นะ อ้าว ชุบนมกับไข่ลงไป หนึ่ง สอง สาม นับแค่หนึ่งถึงสามพอค่ะ แล้วใส่ลงไปเลย อืม เขย่าค่ะ ปิดถุงเขย่า นี่เลยค่ะ โอเค เขย่าให้ทั่ว แล้วก็มาพักเอาไว้ สังเกตด้วยนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดแป้งเขาอยู่ในถุงเหลือน้อยก็ใส่เข้าไปอีกได้ อ้าว จำไว้ด้วยนะ อ้าว ตัวนี้ อ้าว หนึ่ง กับ สอง สาม ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ไก่น่องใหญ่อย่างเงี้ย พี่แมวใช้แป้งโกกินะคะ นี่ค่ะ เอ่อ ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ พี่แมวใช้ไปร้อยห้าสิบกรัมก็ยังเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ อย่างที่พี่แมวบอกนะ สามารถนำไปชุบ เอ่อ หมูสามชั้นทอดได้นะ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ พี่แมวใช้หมดถุงเลย แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ร้อยกรัมก็ได้ลองดูก่อนนะคะ เอาละค่ะ พี่แมวจะรอให้เขาเซตตัวประมาณ เอ่อ สัก สามถึงห้า นาทีนะ ให้ เอ่อ เขาดูด เอ่อ แป้งเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราไป เอ่อ ใส่หม้อกัน มาค่ะท่านผู้ชม พี่แมวทิ้งไว้นะคะ ประมาณ เอ่อ เกือบห้านาที ประมาณ เอ่อ สี่นาทีกว่าๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หม้อกันนะคะ อุ้ย กระแทกเลย ดูซิบุบไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ มาใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ในหม้อ นี่ น่องใช่ไหม อ่า พี่แมวไม่ได้เอาอะไรรองเลยนะ ใส่บนตะแกรงเลย ใส่สลับ หนึ่ง สอง พยายามเอาหนังไว้ข้างล่างค่ะ นะคะ เอาด้านมีหนังไว้ข้างล่าง แบบนี้ เดี๋ยวพี่แมวปรับกล้องก่อน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะ ไม่ได้ลองอะไรนะคะ มาใส่เลยค่ะ พี่แมวเซตไปที่ร้อยแปดสิบอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่นะคะ ร้อยแปดสิบตามที่เขาบอกตามรูปเลยนะร้อยแปดสิบ นี่ องศาร้อยแปดสิบนะคะ นี่ค่ะ น่องน่องร้อยแปดสิบ สิบแปดถึงยี่สิบห้านาที พี่แมวเซตยี่สิบห้านาทีเลยนะคะ อ่ะเริ่มมาตัวนี้ยี่สิบห้าอยู่ตรงนี้ อ้าวนี่ค่ะนะคะยี่สิบห้าไฟเขียวก็เริ่มขึ้นสตาร์ทเลยได้ยินเสียงพัดลมข้างหลังไหมคะ ออกมาแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ มาเอาออกมาดูกันเลยค่ะว่า นี่นะคะ ก็จะเริ่มเกรียมนะคะเป็นที่ที่ที่มีน้ำเนาะเนี่ย เอาละทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงล่ะเดี๋ยวเราอบนานไปเนี่ยไก่จะแห้งพี่แมวจะขอใส่น้ำมันนะคะ เพื่อให้เขาแฉะมาค่ะ เราจะแตะน้ำมัน เพื่อจะทำให้ส่วนที่เป็นแป้งนะคะ เขากรอบ ไม่เป็นสีขาว พี่แมวคิดว่าแป้งอาจจะหนา นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่อบชุบแป้ง อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าใส่น้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เออ แต่พี่มีพี่แมวกลัวอย่างเดียวกลัวไก่จะแห้งไป กลัวข้างในจะไม่ฉ่ำ ใส่ทั่วๆที่เป็นแป้งขาวๆเลยนะนี่คือการแก้ปัญหานะคะ ทุกอย่างต้องมีการผิดพลาดเนาะ ครั้งแรกค่ะพี่แมวลองทำดู อ่ะเอาละ อีกสักหน่อยตรงนี้ สงสัยจะแป้งจะหนาไปค่ะ อ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปอบกันต่อมาอบต่อ พี่แมวใช้สองเอ่อสองร้อยองศานะเอาแค่สามนาทีพอ อ่ะสามนาทีพอนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมมามีลุ้นค่ะครั้งแรกนะคะอ้าว ที่เราต่ออีกสามนาทีโอ้โหได้ผลค่ะท่านผู้ชมทาน้ำมันเข้าไป มาดูมาดูใกล้ๆค่ะเหลืองสวยไหมโอ้ยสีทองเลยค่ะอ่ะนี่ค่ะ
นี่
โอ้ยสีสวยสีสวย โอเคเลย โอเคเลยนะคะ สรุปว่าสีสันสวยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะว่าสุกไหมตรงที่เป็นกระดูก นี่ค่ะไม่มีเลือดเลยนะคะสุก ข้างในยังฉ่ำอยู่นะคะยังมีความมอยเจอร์อยู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้อีก นี่ค่ะสุกเห็นไหมคะข้างในสุก อ้าวสรุปว่าสูตรนี้ใช้ได้นะคะ ขอเศษเศษกินหน่อยนะ อือหือกรอบค่ะ ใช้มือก่อนนะคะ ไม่รอแล้วค่ะ ขออภัยด้วยขอโทษด้วยนะคะ ขอชิมด้วยมือนะคะ ขออนุญาตค่ะ แป้งกรอบค่ะท่านผู้ชมคะ แล้วออกจะเผ็ดๆหน่อยเพราะพี่แมวใส่พริกไทยไปเยอะค่ะ หอมค่ะ รสชาติดี อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอโรยเอ่อหอมซอยหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้มันดูน่าทานเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ย อร่อย อร่อย เดี๋ยวได้แล้วค่ะ มื้อนี้ มื้อเที่ยงค่ะ เอา เอาละค่ะ ถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ย น่าทานมาก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ